แตกฟอง Live ช่วงอันดับร้อนแรงแรงแรง All New Yaris That's right ที่สุดของความใช่ในสไตล์คุณ
เย้ 5อันดับร้อนแรงแรงแรงของเราวันนี้นะคะ
ครับ
ชื่ออันดับว่า
ให้มืออยู่สุขๆบ้าง
เราก่อน
เห็นแล้วแหมใจไม่ค่อยดีเลย
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนนะคะ แค่เห็นหุ่นหนูก็ฟิน
โอ้ ยต้องเป็นสาวๆแน่ๆ
ผู้ชายจ้ะ ซิกแพคอะไรอย่างงี้ใช่ไหมซิกแพคใช่ไหมแค่เห็นก็แบบโอ๊ยน้ำลายไหลใจละลายอย่างงี้ฉันว่าหลังๆแรงมันเริ่มสนอง need ที่พวกคนทำนี้แบบ
ใช่
ใช่ไหม
จามนะ
เนี่ยอย่างคนนี้อย่างคนที่เอาผ้าปิดปากไว้เนี่ยตัวแสบคุณผู้ชม
มันปิดคือไม่รู้ปิดทำไมมันเป็นบัตรทั้งปีอะไม่เห็นมันปิดทุกวัน
นะจ๊ะ
ให้ตายอ่ะ
อ่ะ ไปดูกันแค่เห็นหุ่นหนูก็ฟิน5อันดับจ้ะ
อันดับที่ 5 Nat Sakdatorn จากหนุ่มนักล่าฝันมาดนิ่ม สุขุม เรียบร้อยกว่าผู้ชายทั่วๆไป จนถูกมองว่าตรงติง ไม่แมน ตอนเนี้ยฟิตหุ่นแน่นเปรียะ เก๊กหน้าเข้ม ถอดเสื้อโชว์กล้ามโตๆจนสาวๆลืมภาพลักษณ์เดิมไปเลย แหม ก็กล้ามมันแน่นขนาดเนี้ย ใครจะไม่ชอบล่ะ จริงไหม อันดับที่ 4 สนยุคส่งไพศาลจากบทบาทของนักแสดง ตอนเนี้ยรับบทบาทเป็นนักร้องเซอร์ไพรส์หลายๆคนกันไป แต่จุดขายที่ลืมไม่ได้ นั่นก็คือ หุ่นของหนุ่มสนที่บททุกท่วงท่าสาวๆเห็นแบบเนี้ยคงละลายใช่ไหม อันดับที่ 3 ไมค์พิรัตน์นักร้องหนุ่มรูปงาม เห็นวัยกระตอกแบบเนี้ย คงคิดว่าไม่มีดีละสิ โอ๊ย ถ้าหนุ่มไมค์โชว์หุ่นเมื่อไหร่นะ ต้องอึ้งโอ้โห กล้ามเป็นมัดมัดซิกแพคแบบ sexy boy โอ๊ย สาวๆเห็นแบบเนี้ย คงอยากกอดละเซ พี่เข้าใจ พี่เข้าใจ อันดับที่ 2 บี้สุกฤษฎิ์โอ๊ย หนุ่มคนเนี้ยเขาทรงเสน่ห์อยู่แล้ว ยิ้มทีใจละลาย เห็นที่สาวๆกรี๊ดแต่ช็อตเด็ดที่พลาดไม่ได้ นั่นคือ เมื่อไหร่ที่หนุ่มบี้โชว์หุ่น เมื่อนั้นสาวๆจะตาค้าง ใจเต้นตึกตัก แหม ชอบทำสาวๆใจเต้นไม่เป็นจังหวะตลอดเลยนะ หนุ่มบี้ อันดับที่ 1 ง ท่านอิสริยะโอ๊ยรายเนี้ยเขาแซ่บตั้งแต่ตอนประกวดเดอะสตาร์แล้วจ้า กับฉายาแข็งแรง แหมก็มันแข็งแรงจริงๆ ดูหุ่นสิ มันล่ำ มันดี เต็มไปด้วยพลังชาย ไม่ถอดเสื้อก็แซ่บละพอถอดเสื้อโชว์กล้ามนะ โอ๊ย แค่เห็นหุ่น หนูก็ฟินแล้ว